งานนี้...มีปะทะแน่ ฮุนเซนออกแถลงการณ์เดือดเรียกร้องให้กองทัพโต้กลับไทย หรือพูดง่ายๆ คือสั่งยิงได้แล้ว พร้อมทั้งเอาผิดประชาชนตัวเองหากใครถามถึงทหารที่เสียชีวิต เรียกได้ว่าสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองฝ่ายต่างเสริมกำลังทหารและเคลื่อนอาวุธหนักเข้าประจำพื้นที่แนวปะทะ หลังเกิดเหตุที่กองทัพกัมพูชาละเมิดสันติภาพด้วยการวางระเบิดใหม่ในเขตอธิปไตยไทยทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ และนำไปสู่การที่ฝ่ายไทย ประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพทั้งหมด ความตึงเครียดยกระดับหนักขึ้นอีกขั้น เมื่อกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่จุดป้องกันของทหารไทยที่บ้านหนองหญ้าแก้ว สะท้อนชัดว่าท่าทีของกองทัพกัมพูชาในขณะนี้ไม่มีสัญญาณต้องการสันติภาพแต่อย่างใด ล่าสุดวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เพจ Drama Addict ได้เปิดเผยบางช่วงบางตอนของการแถลงการณ์ของสมเด็จฮุนเซน โดยมีรายละเอียดว่า ฮุนเซนออกแถลงเรียกร้องให้กองทัพเขมรใช้กำลังตอบโต้กองทัพไทย อ้างว่าเจรจาถึงที่สุดแล้วแต่ไม่ได้ข้อยุติ คัดค้านไม่ให้มีการเปิดด่าน ให้ปิดด่านต่อไปให้ไทยเดือดร้อน ต่อให้ปิดด่านต่อไปอีก100 ปีคนเขมรก็ไม่อดตาย ส่วนทหารเขมร 18 คนนั้นถือว่าเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติ ไทยจะเอา 18 คนนั้นไปทำอะไรก็ตาม ก็ช่างแม่นมัน และยังอ้างอีกว่า กลิ่นเหม็นเน่าตามชายแดนนั้น เป็นกลิ่นศพทหารไทย เมื่อใช่ศพทหารเขมร มันยังบอกอีกว่าศพทหารเขมรถูกขนกลับมาประกอบพิธีทั้งหมด ไม่มีการปล่อยให้หมากัดแตะแถวชายแดนแม้แต่ศพเดียว ทั้งยังขู่ว่า หากมีคนเขมรคนไหนออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบเรื่องทหารเขมรที่สูญหายที่ชายแดน จะถือว่ามันคนนั้นเป็นภัยความมั่นคงและเป็นกบฏ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของโรงเรียนการบินกองทัพอากาศกำแพงแสนและกองบิน 41 เชียงใหม่ ได้ทำการฝึกบินร่วมของเครื่องบินฝึก T-6C และเครื่องบินโจมตี AT-6TH โดยเป็นการฝึกบูรณาการเต็มรูปแบบ ทั้งการประสานงานและการปฏิบัติในลักษณะใกล้เคียงสถานการณ์จริง เพื่อยกระดับขีดความสามารถของกำลังพล และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ T-6C และ AT-6TH ให้รองรับมีภารกิจสนับสนุนการป้องกันอธิปไตยของชาติได้อย่างเต็มศักยภาพ สถานการณ์รอบนี้จึงทำให้น่านฟ้าทางไทยหนานแน่นกว่าเดิม เพราะไม่ได้มีเพียง F-16 หรือ Gripen รับภารกิจโจมตีจากเบื้องบน แต่จะมีเครื่องบินจู่โจมแบบผสมเข้าร่วมปฏิบัติการด้วยอย่างแน่นอน ล่าสุดเมื่อวานนี้ 16 พฤศจิกายน 2568 สื่อใหญ่ระดับประเทศของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็น Fresh News ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 5 ล้านคน หรือไม่ว่าจะเป็นคัมพูเทียทเมเดลี่ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 4.2 ล้านคน รวมทั้งสื่อโทรทัศน์และวิทยุจำนวนมาก ต่างพากันลงข่าวด่วนว่า ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 กองทัพไทยเตรียมเปิดฉากปะทะ โดยมีรายละเอียดว่า ข่าวด่วน มีรายงานว่าทหารไทยตั้งเป้าโจมตีพื้นที่ชมอดานและโอพลุกดรามารีของภูสัตว์ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ตามแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ กองทัพไทยวางแผนโจมตีในพื้นที่ทมอดา และโอพลุกดรามารีในจังหวัดภูสัตว์ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ท่ามกลางชาวเน็ตกัมพูชาที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ต่อมาทางด้านของประเทศไทย ทีมโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกเปิดเผยแล้วว่าข่าวที่สื่อใหญ่ทั่วประเทศเขมรปั่นนั้นเป็นข่าวปลอม แต่ประเด็นที่ผู้คนในสังคมให้ความสนใจคือคำถามว่าทำไมสื่อใหญ่ของเขมรจึงปล่อยข่าวนี้ออกมา มีเหตุผลอะไรซ่อนเบื้องหลัง ตามมาด้วยความกังวลว่าเขมรอาจจะแอบเปิดฉากโจมตีก่อนเอง แล้วอ้างข่าวเฟคนิวส์ที่ตัวเองปั่น โยนความผิดให้ทหารไทยเพื่อรับบทเหยื่อเหมือนที่ผ่านๆมา ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ